สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เมื่อคนสองคนตกลงปลงใจจะใช้ชีวิตคู่กันแล้ว ก็หวังจะครองรักกันให้ยืนยาว แต่บางครั้งความรักอย่างเดียวก็อาจไม่เพียงพอต่อการประคองรักให้ไปได้ตลอดรอดฝั่ง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านปรัชญา เขียนบทความไว้อย่างน่าสนใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า ความสัมพันธ์ที่อาจทำให้ชีวิตคู่ไปไม่รอด นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกันส่วนจะมีแบบไหนกันบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง ทำตัวติดกันเกินไป แม้จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน แต่ก็ควรให้อีกฝ่ายได้มีเวลาส่วนตัว หรือได้ไปพบปะกับเพื่อนฝูงบ้าง การทำตัวติดกันกับคนรักมากจนเกินไป จึงอาจทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนได้นั่นเองครับ ข้อที่สอง เป็นตัวของตัวเองมากเกินไป การประนีประนอมถือเป็นกุญแจแห่งความสำเร็จในการใช้ชีวิตคู่ เพราะคู่รักที่มีความเป็นตัวของตัวเองมากเกินไป อาจทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นได้ เพราะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับฟังความเห็นของกันและกันครับ ข้อที่สาม ไม่ยอมเป็นผู้เสียสละให้อีกฝ่าย การใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกันย่อมต้องเสียสละความสุขส่วนตัวให้กับคนรักบ้าง หากยึดแต่ความต้องการของตนฝ่ายเดียว โดยไม่สนความต้องการของอีกฝ่าย ก็อาจทำให้ชีวิตรักต้องพังลงไปในที่สุดครับ ข้อที่สี่ ไม่บอกให้รับรู้ถึงสิ่งที่รู้สึกรำคาญใจ หากคนรักมีนิสัยหรือพฤติกรรมที่ทำให้รู้สึกรำคาญใจ แต่ไม่บอกกันตรงๆ เพื่อให้อีกฝ่ายปรับตัว ก็อาจทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดหรือรำคาญใจ จนสุดท้ายต้องระเบิดออกมา และทำให้แตกหักกันไปได้ครับ ข้อที่ห้า เกิดความรู้สึกที่ไม่เท่าเทียมกันทางเพศ แม้สังคมจะให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมกันมากขึ้น แต่บ่อยครั้งที่ผู้ชายมักคิดว่างานบ้าน การดูแลลูก หรือทำครัว เป็นงานของผู้หญิง ซึ่งปัญหาความสัมพันธ์อาจเกิดขึ้นได้ ในกรณีที่ฝ่ายหญิงต้องทำงานนอกบ้านด้วยเหมือนกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า ความสัมพันธ์ที่อาจทำให้ชีวิตคู่ไปไม่รอด จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คุณหนุ่มสาวท่านใดที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่ ก็ลองนำเอาไปสังเกตเพื่อใช้ปรับปรุงแก้ไขต่อไปครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ